วันนี้เอานาฬิกา Seiko อีกรุ่นที่เป็น เจ ดี เอ็ม Model หรือว่า Japan Domestic Model เนี่ยมาให้ดูกันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้คือ Seiko ไฟว์ Sport ที่ไป collab กับ Journal Standard ซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปหลายรอบแล้วแหละ นาฬิกาที่แบบไป collab กับร้านเสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ย คือเขาจะมีออกมาแบบเรื่อยๆเลย เหมือนเป็น season ทั้งหลายนะครับว่าอ่ะ season นี้เป็น Seiko รุ่นนี้ หรือว่าบาง season ก็ไป collab กับ Timex บ้างไป collab กับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้บ้าง แต่ว่าหลักๆก็จะมีขายแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งคอนเซปต์เขาเนี่ยมันก็จะเป็นการนำเอาโมเดลที่ปกติ Seiko ก็มีขายอยู่แล้ว ซึ่งบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็น Seiko ไฟว์ Sport นี่แหละนะครับ แล้วก็เอามาเปลี่ยนสีให้มันแบบมีความแตกต่างกับเรือนทั่วๆไป บางเรือนก็เปลี่ยนเยอะบ้าง บางเรือนก็เปลี่ยนน้อยบ้าง อย่างอันนี้เนี่ยถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเติมสีสันสีแดงเข้ามาใช้งานบนเรือนสีดำได้แบบน่าสนใจดีนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าตาด้านในเล็กน้อยด้วย เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมี detail ที่ต่างกับ Seiko ไฟว์ Sport รุ่นปกติพอสมควร คือ marker ทั้งหลายเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ marker ด้านบน สิบสองนาฬิกาเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบออกแนวสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม แต่เป็นสามเหลี่ยมที่มันมีขีดกลางด้วย ซึ่งก็ดูแปลกตาดี เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบเต็มๆเหมือนกับตัวด้านบนตรงเนี้ยนะครับ แต่นี้ก็คือทรงใหม่เลย ดังนั้นแค่หน้าปัดเนี่ยมันก็รู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยๆมันก็มีความแตกต่างกับรุ่นทั่วไปพอสมควรนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยมีการใช้คู่สีดำแดง ซึ่งก็เป็นคู่สีที่อาจจะไม่ได้แบบมีความหวือหวาอะไรมาก แต่ว่ามันก็เป็นสีหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เจอบน Seiko ไฟว์ Sport รุ่นปกติ หรือว่ารุ่นปัจจุบันที่มันไม่ใช่ Special Edition เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจริงๆก็เป็นตัวเครื่องแบบเดียวกับตัวปกติเลยนะครับ เป็นตระกูล สี่ อาร์ แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือด้านในเนี่ยที่มันเป็นช่องวันที่ มันจะเป็นตัวอักษรคันจินะครับที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคันจิหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งการตั้งค่าช่องวันที่เนี่ยก็คือดึงเม็ดมะยมออกมาทีนึงแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่แบบนี้ละ อย่างอันเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ขยับนิดนึงเนี่ยเป็นวันจันทร์ภาษาญี่ปุ่นแทนนะครับ ก็เลือกได้นะว่าจะเอาแบบไหน บางทีก็ตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นไปอ่ะมันดูเท่ดี ทั้งๆที่เราก็อ่านไม่ได้ออกเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกก็เป็น hardlex crystal นะครับ ยังไม่ได้เป็น sapphire นะ แล้วก็ตัวเรือนอย่างที่เห็นว่ามีการเคลือบสีดำมา ก็เป็นการเคลือบดำแบบปกตินะครับ เป็น พี วี ดี coating ธรรมดาไม่ได้มีอะไรแบบเวอร์วังอะไรมาก ก็มีความเงาแวววาวดีในบางส่วนนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นดำที่มันดูแบบมืดๆ ไม่ได้สะท้อนแสงอะไรเยอะ ขอบ bezel ด้านนอกก็เคลือบดำมาด้วย ก็ถือว่าเคลือบมาค่อนข้างจะครบทุกจุดนะ ฝาหลังเนี่ยก็ยังเคลือบมาด้วยนะครับ แล้วก็อีก detail หนึ่งที่ผมชอบมากนะ คือตัวฝาหลังเขาอะมันจะลมสีดำมาด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยฝาหลังมันจะมีความแบบใสๆนิดนึง เห็นตัวเครื่องด้านในเยอะนะครับ อันเนี้ยเขาจะมีการใส่โลโก้ Journal Standard มาแบบนี้ แล้วก็ลมดำมาเลย ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันก็เลยเป็นนาฬิกาที่ดูดำหมดเลยจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยมีสีเงินเด่นออกมานะครับ ก็เป็นการคุมธีมที่ดีมากนะ แต่ว่าเสียดายนิดนึงตรงที่สายเนี่ยมันก็ไปบังฝาหลังนิดนึงนะครับ คือจะเรียกว่านิดก็ไม่ใช่นะ มันบังหมดเลยอะ เพราะว่าสายนาโต้มันมีการซ้อน layer แบบนี้ เราจะแทบไม่เห็นตัวฝาหลังด้านในเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าอยากเห็นก็ต้องไปหาสายเปลี่ยนเอาอะส่วนขนาด case size ก็ตาม standard มาตรฐาน Seiko ไฟว์ Sport นะครับ สี่สิบสอง มิล ความหนาถ้าเกิดว่าจากนาฬิกาอย่างเดียวเนี่ย สิบสามจุดสาม แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเวลาใส่ใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีสายซ้อนกันสองชั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องวัดแบบรวมสายไปด้วย ซึ่งมันจะออกมากลายเป็น สิบหกจุดสี่ นะครับ ซึ่งก็อันนี้คนข้อมือเล็กเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ ส่วน lug to lug Seiko ไฟว์ Sport เนี่ยมาสั้นอยู่ละประมาณ สี่สิบห้า มิลกว่าๆส่วนน้ำหนักชั่งออกมาประมาณ เก้าสิบห้ากรัมนะครับ ส่วนตัวสายผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีมากเลย เพราะว่าสายเนี่ยมีความนิ่มมากๆนะ คือลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบหนังวัวที่แบบดู soft มากๆอ่ะ เวลาบิดปั๊บนะ มันจะเห็นแบบเป็นริ้วๆที่มันย่นๆขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใส่ใช้งานจริงไม่เห็นนะ คือจะเห็นแค่ตอนแบบบิดย้อนกลับมาแบบนี้ แต่ใส่จริงก็จะตึงๆนะครับ ซึ่งมันนิ่มแบบนิ่มมากเลย คือปกติสายนาโต้เนี่ยเวลามันเป็นหนังอ่ะมันจะใส่ยากมากนะ เพราะว่าทำยังไงมันก็จะแข็งนะครับ เพราะว่ามันต้องทำให้แบบมันมีความหนาประมาณนึง แต่อันเนี้ยผมว่าเป็นสายนาโต้ที่แบบวัสดุเป็นหนังนะที่นิ่มที่สุดเท่าที่เคยลองแล้วอะคือแบบ feeling ดีมากคุณภาพสุดยอดมากนะครับ อันนี้ใครที่อยากลองใช้สายนาโต้แบบหนังดูนะ ผมว่าเรือนนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบที่เพื่อนๆจะลองได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพการตัดเย็บดีนะ ตรงนี้ไม่มีด้ายอะไรที่แบบคันๆโผล่มาเลย ก็เรียบสนิทดีมาก ตัว buckle buckle hardware ก็ลมสีดำมาให้ด้วย ใช้ได้เลยตัวนี้อยู่บนข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ผมใส่รูที่ สาม เลยนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนดีไซน์มาให้คนข้อมือเล็กกว่านี้ก็ยังใส่ได้อะแล้วก็ตัวสายเนี่ยมันนิ่มขนาดที่ว่าเราสามารถพับย้อนแบบนี้มาได้ง่ายๆเลยคือปกติถ้าเกิดสายหนังอ่ะมันไม่นิ่มจริงนะ มันจะไม่สามารถพับแบบนี้แบบเสียบเข้าได้ง่ายขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมแบบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเยอะเลยนะครับ สามารถหักเข้ามาได้เลย ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์เลยนะว่าสายนี่คือแบบดีมากจริงๆนะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมองจากด้านตรงเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองจากด้านข้างนะจะเห็นว่าโอ้โหนาฬิกามันยกขึ้นมาสูงมากนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนาฬิกาที่ใช้สายนาโต้อยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องทำใจเรื่องพวกนี้กันนิดนึงนะ ใครที่ข้อมือเล็กเนี่ยจะมีปัญหาแบบค่อนข้างใหญ่โตนิดนึงนะครับ นาฬิกามันจะ oversize แล้วก็จะลอยๆขึ้นมาเยอะมากๆ คือ lug to lug ไม่แย่นะ lug to lug ใส่ได้ แต่ว่าการซ้อน layer ขึ้นมาหลายชั้นน่ะนาฬิกามันยกขึ้นมามากเกินไปจริงๆนะครับผมก็จะเชียร์ว่าเรือนนี้เนี่ยคนจะใส่แล้วแบบ work work นะควรจะแบบ หกจุดห้า นิ้วหรือเผลอๆเนี่ยเจ็ดนิ้วเป็นต้นไปอ่ะผมว่าน่าจะใส่แล้วแบบดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือเล็กจริงๆ แล้วอยากใส่ผมแนะนำว่าไปเปลี่ยนเป็นสายแบบที่มันไม่ต้องซ้อน layer ด้านหลังอ่ะเป็นสาย topic strap สวยๆหรือว่าเป็นสายแบบแนววัฟเฟิลเป็นลายแบบดำๆเงาๆนะครับก็น่าจะเข้ากับเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนสีดำล้วนที่ใส่ง่ายกว่าที่คิดนะคือพอมันมีสีแดงเข้ามาปั๊บเนี่ยมันได้กลิ่นความสปอร์ตที่มันดูแบบลุยๆดูแบบเท่ๆหน่อยนะครับไม่ได้ดำมากเกินไปแล้วก็สีแบบไม่ได้ดูน่าเบื่อด้วยการมีสีแดงเข้ามาช่วยนิดนึงเนี่ยผมว่ามันดีขึ้นเยอะเลยจริงๆนะครับก็เป็นคู่สีสไตล์โค้กอ่ะแล้วก็เป็นโค้กแบบ dark โค้กอ่ะนะครับก็คือดำแล้วก็มีสีแดงเข้ามาเพิ่มความโดดเด่นการแต่งตัวก็จริงๆไม่ได้ยากมากนะแต่ถ้าเกิดในการดำล้วนแบบนี้จะ safe safe หน่อยก็คนแต่งตัวเป็นสีดำๆคุมโทนอ่ะก็จะใส่ได้แบบขึ้นมากนะครับหรือว่าจะเอาแบบไปเป็น accessory ในการเพิ่มสีสันเพิ่มความเข้มๆขรึมๆให้ร่างกายก็ได้ก็ลองดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ความจริงจังความทางการมากเลยนี้ก็อาจจะยังไม่ได้แบบมาแนวนั้นนะผมว่ามันดูแบบมีความสปอร์ตมากๆเลยดูดุดันมากๆน่าใส่แบบใช้งานลุยๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับใครที่ชอบคู่สีแบบนี้ก็ลองไปตามหาซื้อกันได้นะ การหาซื้อเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยเพราะว่านาฬิกาพวกนี้เนี่ยมันต้องซื้อที่ช็อปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตามช็อปของร้าน Journal Standard นะ ถ้าไปช็อป Seiko เนี่ยจะไม่มีนะครับ ก็ต้องไปตามร้านที่เขา collab ด้วย ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันออกมาพักใหญ่ๆละ ราคาที่เพื่อนๆน่าจะซื้อได้อะน่าจะประมาณแบบ เก้าพัน ไม่ถึงหมื่นบาทเลยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วแบบอยากซื้อแบบนำเข้านะ ผมก็จะเห็นมีคนขายใน eBay หรือว่าในเว็บที่แบบเขานำเข้าของจากญี่ปุ่นโดยตรงอะไรเงี้ย ราคาก็จะบวกๆไปหน่อยเป็นหมื่นต้นๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่โดดมาจากรุ่นปกติแบบพอสมควรนะ คือ Seiko ไฟว์ Sport เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องสีนี้ดีไซน์นี้เท่านั้น เอาใกล้ๆกันเนี่ย มันก็มีตัวเลือกที่ราคาแบบ หกเจ็ดพัน อยู่พอสมควรนะครับ ก็ลองไปเลือกดูได้นะครับว่าโอเค ถ้าเกิดอยากได้ความพิเศษก็จ่ายเงินเพิ่มประมาณนึงได้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเอา Seiko ไฟว์ Sport ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ได้ติดอะไรอ่ะผมว่าก็ประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ ลองไปเลือกกันดูได้นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ